วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่ลงทุนในค่ำคืนวันอังคารที่ 23 เมษายน 2567 ครับ มาลุยกันต่อนะครับในศึกฟุตบอลกลางสัปดาห์นัดตกค้าง นั่นคือลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ อาร์เซนอลจะพบกับเชลซีครับ ก็นัดนี้ถือว่าเดือดสุดๆ อีกคู่หนึ่งครับใน กันโชเซเรียอาอิตาลีครับยูเว่จะต้องบุกไปเยือนลาซิโอ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยครับ อาร์เซนอลครับกับเชลซี 5 เกมหลังนะฮะอาร์เซนอลชนะ 4 เชลซีเสมอ 1 แล้วก็เป็นการเสมอกันใน เกมแรกของซีซั่นนี้นะครับเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว ส่วนฤดูกาลก่อน 2 เกมครับอาร์เซนอลชนะเชลซีทั้งเหย้าและเยือนครับ 1-0 และก็ 3-1 มาดูผลงาน 5 เกมหลังครับในฝั่งของเชลซีก็ รอบรองชนะเลิศนะครับพวกเขา พลาดท่าตกรอบแพ้ให้กับแมนซิตี้ไปวันที่ 20 นะครับ0-1 แต่ว่าก่อนหน้านี้ในลีก 4 เกมเนี่ยเชลซีชนะ 2 นะถล่มเอเวอร์ตัน 6-0 ชนะแมนยู 4-3 ครับ แล้วก็ เสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-2 เสมอกับเบอร์ลี่ 2-2 5 เกมหลังเนี่ยนะครับเก็บ clean sheet ได้แค่เกมเดียวนะคือวันที่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับนอกนั้นเชลซีเนี่ยเสียประตูรั่วส่วนอาร์เซนอลหลังจากฝันร้ายครับสะดุดเสมอ บาเยิร์นแพ้วิลล่านะครับแล้วก็ตกรอบ UCL เนี่ยก็กลับมาชนะในลีกได้แล้วนะครับด้วยการบุกไปตบวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์2-0 นะครับมาดูกันที่อันดับในตารางเชลซีก็ยังมีลุ้นนะครับในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปยังมีลุ้นนะครับทั้ง นิวคาสเซิลแมนยูไนเต็ด แล้วก็เวสต์แฮมรวมถึงเชลซีนะคะแนนไล่เลี่ยกันไม่ได้ห่างกันมากนักนะครับยังเหลือการแข่งขันอีกยาวไกลก็ประมาณเดือนถึง 2 เดือนเนี่ยนะครับจะได้ลุ้นแน่นอนส่วนอาร์เซนอลตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับแต่ว่าแข่งมากกว่าซิตี้1เกมเพราะว่าซิตี้เนี่ยเตะ ใน เอฟเอคัพไปนะครับทำให้ยังคงแข่งน้อยกว่า1เกมแต่ว่าตามสถิติแล้วเนี่ย ทีมที่แข่งจบก่อนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะได้เปรียบในเรื่องของ ความไม่กดดันนะครับดังนั้นเตะจบก่อนได้เปรียบนะหลายๆคนมองว่าเฮ้ยมีเกมในมือเหลืออยู่อย่างเงี้ยแต่เรื่องจริงแล้วเนี่ยไม่ง่ายนะครับส่วนเชลซีนะครับวันนี้ ก็มาเยือนในสภาพทีมที่ต้องบอกว่า ชุดที่แล้วแหละนะครับน่าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากส่วนอาร์เซนอลในบ้านต่อหน้าแฟนๆลอนดอนดาร์บี้วันนี้น่าจะจัดเต็มนะครับผู้เล่นบาดเจ็บก็มีแค่ทิมเบอร์คนเดียวนะแต่เชลซีเนี่ยโอ้เจ็บเป็นแผงครับมาดูครับทีมพลังหนุ่มของโปเชติโน่นะครับเจอกับทีมพลังหนุ่มของอาร์เตต้าโปเชติโน่จัด 4-2-3-1 ครับนำทัพโดยโคพาเมอร์คอนเนอร์กาดเกอร์นะครับโนนี่มาดูเอเก้นิโคลัสแจ็กสันแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นมาเซคาเซโดกับเอนโซฟ r นันเดสนะครับ แนวรับมีเอ็กเซลดิซาซี่นะครับเตโยชาโลบาเบนชิเวล มาโลกุสโตผู้รักษาประตูเป็นเปโตวิกนะครับก็ line up เดิมนะครับกับวันที่เจอซิตี้นั่นแหละส่วนอาร์เซนอลนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับนำทัพโดยไคฮาวเวสแกเบรียลมาร์ติเนลลี่ ไคฮาแวร์ตน่าจะมาแทนกาเบรียลเกซุสเปล่าจากเกมนะผมถ้าจำผิดขออภัยนะครับบูโยซาก้านะครับแล้วก็ตรงกลางมีจอร์จินโยโอเดกาดดีแคนไรท์คู่เซนเตอร์เป็นกาเบรียลมากาเลสกับเลียมซาลิบาทางขวาเป็นวินเจเมนไว้ทางซ้ายเป็นเจคอบคาวิเออร์ผู้รักษาประตูเป็นเลย่าครับภาพรวมอ่ะนะครับผมมองว่าจริงๆคู่นี้สูสีด้วยซ้ำนะครับจาก ในเรื่องของฟอร์มการเล่นช่วงหลังแต่ว่าพอดู performance ภาพรวมแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอาร์เซนอลได้เปรียบทั้งในเรื่องของเสียงเชียร์การเล่นในบ้านรวมถึงนะครับแนวรับที่ต้องบอกว่าช่วงหลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆถ้าไม่นับเกมที่แพ้ บาเยิร์นมิวนิกนะครับทั้ง2เกมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อาร์เซนอลผลงานดีครับส่วนเชลซีที่พลังหนุ่มอ่ะ นัดที่แล้วเนี่ยจริงๆพวกเขามีโอกาสที่จะคว่ำซิตี้ด้วยนะครับแต่ว่า นิโคลัสแจ็กสันไม่เฉียบคมเองแล้วก็แนวรับไม่ได้นิ่งมากพอเท่ากับ ซิตี้นะทำให้พลาดท่าแพ้ตกรอบไปดังนั้นเรื่องของขวัญกำลังใจ ติโกซินวาก็คงจะหนักหน่อยนะครับไม่มีรายชื่อ line up ใน ทีมวันนี้ด้วยก็ผมคิดว่าวันนี้ ภาพรวมนะครับ speed เกมของอาร์เซนอลเร็วกว่าแต่ว่าเกมตรงกลางเนี่ยโคพาเมอร์เฟอร์นันเดสไคเซโดก็ไม่ได้ดูเป็นรองในฝั่งของดีแคนไลท์แล้วก็ออดิกาแต่ว่าบอลจังหวะแถว2เนี่ยผมเชื่อว่าในฝั่งของทั้งเชลซีเองแล้วก็อาร์เซนอลเองดีทั้งคู่แต่ประเด็นคือแนวรับเนี่ยแหละครับ มองว่าอาร์เซนอลดูแข็งแกร่งกว่าถ้าเทียบกับในฝั่งของ เชลซีแล้ววันนี้ใช้เบนชิเวลแทนคือเคอร่าด้วยก็ อาจจะทำให้บูโยซาก้า ถ้าดวลกับชิเวลเนี่ยผมว่า 1-1 บูโยซาก้าเอาอยู่นะแล้วก็น่าจะกินเบนชิเวลได้ส่วนมาร์ตินารีเจอกับกุสโตสูสีครับวันนี้ภาพรวมก็ตามราคาเลยครับอาร์เซนอลต่อลูกนะครับขาวยังไงก็ต้องต่อนะครับบอลลุ้นแชมป์ยังไงก็ต้องต่อส่วนเชลซีเนี่ย วันนี้ผมคิดว่าแพ้อย่างต่ำมา1ลูกแล้ว ก็ไม่น่าจะต้านไหวนะครับลุ้นว่าลูก2ลูก3อาร์เซนอลจะทำได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันส่วน คู่ที่2ครับลาซิโอเจอยูเวนตุส5เกมหลังลาซิโอชนะ2ยูเว่ชนะ3นะครับสูสีเกมแรกเนี่ยลาซิโอเปิดบ้านชนะไปก่อน 1-0 นะครับเมื่อมีนาคมที่ผ่านมาส่วนในฟุตบอลถ้วยก็เป็นยูเว่นะครับในโคปาอิตาเลียชนะไปก่อน 2-0 ในเลกแรกนะครับสำหรับฟุตบอลโคปาอิตาเลีย มาดูครับ ฟอร์มาเกมหลังลาซิโอชนะ2เกมแล้วนะชนะเจนัวชนะ สแลนิตาน่านะครับก่อนหน้านี้แพ้โรม่าในกรุงโรมแล้วก็แพ้ยูเว่ในโคปาอิตาเลียชนะยูเวนตุสในลีกนะครับส่วนยูเว่แพ้เกมเดียวจาก5เกมหลังคือแพ้ ลาซิโอนั่นแหละนะครับในช่วงมีนาคมที่ผ่านมาส่วนอีก4เกมเนี่ยนะครับชนะลาซิโอในโคปาอิตาเลียแล้วก็ชนะฟิออ 1-0 เสมอโตริโน่นะครับเสมอกับกายาลี่ในเกมล่าสุดมาดู line up ครับลาซิโอนำทัพโดยวาเลนตินคอเตรนอสนะครับฟิลิเป้แอนเดอร์เซนหลุยส์อาเบโต้ครับตรงกลางมีไดชิกามาดะนะครับกับมาติอุสวิเซโนทางขวาเป็นดามานุสิกทางซ้ายเป็นมานูเอลรัสซาลีแนวรับมีมาริโอกีราฟูเอนเตสนะครับอาเรซิโอโรมาโนรีแพทริกแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็น คริสตอสแมนดัสนะครับส่วนในฝั่งของยูเวนตุสนะครับ3-5-2ผู้รักษาประตูเป็นมาติน แมทเทียเพอร์ลินนะครับแนวรับ3ตัวมีเบลเมอร์ดานิโรแดเนียล ลูกานี่นะครับตรงกลาง3ตัวมีราบิโอโดคาเตลี่ แล้วก็แมคเคนนี่ทางซ้ายเป็นคัมบิอาโซทางขวาเป็นคอสซิกหน้าคู่เป็นดูซานวาโฮวิกยิงคู่กับเฟเรดิโกเคียซ่านะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยยูเว่ควรจะ มาต่อแบบเยอะหน่อยสักครึ่งลูกแต่ราคามาแค่เสมอผมก็เลย ชั่งใจอยู่นะครับว่ายูเว่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นบอลที่ค่อนข้างจะสู้กับลาซิโอได้อย่างสนุกเจอทุกเกมทีไรไม่ค่อยจบ 0-0 หรอกนะครับคู่นี้ใส่กันไม่ยั้งแต่ผลงานช่วงหลัง2เกมที่ไปเยือนโตริโน่กับเยือนกายาลี่เนี่ยต้องบอกว่าไม่แพ้ออกมาก็บุญหัวแล้วดังนั้นเกมวันนี้ เจอกับลาซิโอ ในเกมเยือนแล้วก็เล่นในกรุงโรมผมก็มองว่า ลาซิโอเองก็ต้องเน้นนะครับก็คงต้องเน้นหน่อยในรายการนี้ก็คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับลาซิโอไม่น่าพลาดในศึกนะครับฟุตบอล โคปาอิตาเลียนัดที่2คือเกมแรกเนี่ยลาซิโอเนี่ยนะครับชนะ ขอไปครับเกมแรกเนี่ยยูเวนตุสเนี่ยชนะมาแล้ว 2-0 นะครับเกมวันนี้ก็ ลาซิโอคงต้องเน้นนะครับอันดับแรกคงไม่อยากแพ้แล้วเป็นแฟนแล้วก็อันดับ2ก็คงอยากแก้แค้นยูเว่ด้วยในเลกแรกที่แพ้มาฟันธงว่าวันนี้ทีเด็ดที่ขาดจากหลุยส์อาเบโต้แล้วก็ฟิลิเป้เนเซนเนี่ยจะทำให้ลาซิโอ โก้แน่นอนยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยกันนะครับสเต็ป2ถ้าจะต้องเน้นนะ ถ้าต้องเน้นก็ต้องเน้นที่ลาซิโอนะครับคิดว่าในบ้านบอลเต็งวันนี้น่าเชียร์แล้วก็สเต็ป2ก็เพิ่มอาร์เซนอลไปนะครับอีกคู่หนึ่งเนี่ยผมอาจจะ ฝากให้นะครับอาจจะฝากให้ไปเป็น เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ นะครับมี1ตัวที่น่าดูน่าเชียร์นะครับเดี๋ยว ต้องเป็นวันนี้นะครับ อีกคู่หนึ่งเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเหมือนจะมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ เลสเตอร์ซิตี้กับเซาแธมป์ตันก็ ต่อเลสเตอร์นะครับในบ้านมีโอกาสเบียดชนะนะครับเตะวันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้วิเคราะห์นะครับ line up ยังไม่มาก็สเต็ป3แล้วกันนะครับเต็งลาซิโอต่ออาร์เซนอลแล้วก็ต่อเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับลาซิโอ โก้จริงๆครับ